ครับผม สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง หนึ่งพฤศจิกายน โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้ครับผมแนวทางสองตัวล่าง ก็แบ่งปัน ก็แบ่งปัน อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับผมแบ่งปัน ชูนห้า ชูนห้าตัวเดียว บางครั้งก็ชูนบางครั้งก็ บางครั้งก็ ไม่ชูน บางครั้งชูนก็มาเป็นคู่นะท่านผู้ชมสองตัวล่างเทียบชูน ต่อไปครับผมใบนี้สองตัวบนตรอง นิติจัดไป จัดมา ห้าเก้า เก้าห้า เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าเก้า เก้าห้า ห้าเก้า เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าเก้านะ ต่อไปครับผมใบนี้ ดับชุดล่าง ดับชุดล่าง ก็แบ่งปัน ดับคู่ศูนย์ ศูนย์หนึ่งเก้า สองแปดสามเจ็ดสี่หก ห้าห้าหกสี่เจ็ดสามแปดสองเก้าหนึ่ง แบ่งปันสิบคู่นะ แบ่งปันสิบคู่ แบ่งปันสิบคู่ให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับผม มิด สองตัวบน มิดสองตัวบน สองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์ สามเจ็ดสามแปด สามเก้าสามศูนย์ สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า ห้าศูนย์ รวมแล้วก็หลายคู่นะท่านผู้ชม ต่อไป ครับผมใบนี้ สิบหน่วยล่าง อ.พี สิบหน่วยล่าง อ.พี อดีตก็ยาวยาวเนาะอดีตก็ยาวยาว สรุปแล้วผ่านนะสรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผมสี่แปดเก้าห้าเจ็ดศูนย์ สี่แปดเก้าห้าเจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดเก้าห้าแปดศูนย์ จับคู่เอาเอง ไม่ชูนจับคู่นะท่านผู้ชม ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง สิบล่างแบบสองตัวเป็ด เก้าเป็ดกับเก้านะ เป็ดเก้า เดี๋ยวท่านที่แล้วหกกับเจ็ด เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปัน เป็ดเก้า สองตัวนะเบ่งปันสองตัว ต่อไปครับผมใบนี้เด่นบน โคนใต้สายด่วนโคนใต้สายด่วน ก็เบ่งปันศูนย์สองศูนย์สอง อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ ในท่านใหม่นี้ก็ศูนย์สองศูนย์สอง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางสูตรสามตัวร้อยสิบหน่วย อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม หนึ่งห้าเก้ากับสี่สองจับชุดกัน หนึ่งสี่สอง ห้าสี่สอง เก้าสี่สอง สามชุด แบ่งปันสามชุด ในทันที่แล้วหกหกเก้าเที่ยวละตัวนะเที่ยวละตัว ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืม เป็นกำลังใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันตัวเดียวสิบหน่วยแบ่งปันสอง แบ่งปันสองตัวเดียวแบ่งปันตัวเดียวสอง แบ่งปันสองตัวเดียวเนาะ ในตอนที่แล้วแบ่งปันหก ในตอนใหม่นี้ก็แบ่งปันสองตัวเดียวขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ ร้อยสิบหน่วยตัวเดียว แบ่งปันหกตัวเดียวนะ แบ่งปันตัวเดียวหก แบ่งปันหกตัวเดียว เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่อดีตที่แล้วหกนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผม ครบล่าง ไม่ได้ก็แบ่งปันแนวทางครบล่าง สองสูตรจับคู่ สี่ห้า เจ็ดศูนย์สอง จับคู่สี่ห้า สี่ห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์สองสอง สี่ห้าเจ็ดศูนย์สอง เดี๋ยวทันครบล่าง จับคู่เอาเองนะท่านผู้ชม แนวทางที่แล้วผ่านหกหนึ่งเจ็ดเจ็ด ห้าแปดสามหนึ่ง ต่อไป ดังเม็ดทรายดับตรอง ดับตรองสองตัวบน เบ่งปาน เก้าหกศูนย์เก้าหนึ่งสองสามแปด สี่ห้าห้าสี่หกเจ็ดเจ็ดศูนย์แปดสาม ส่วนคู่ล่างหกหนึ่ง เจ็ดศูนย์แปดเก้าเก้าแปดศูนย์เจ็ด หนึ่งหกสองห้าสามสี่สี่สามห้าสอง แนวทางคู่ดับบนล่าง คู่ดับบนล่าง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง คู่เด่นสองตัว แนวทางที่ผ่านมาผ่านเก้าหก เก้าหก แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าศูนย์ เก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ด เก้าศูนย์สี่คู่ แบ่งปันสี่คู่นะ ต่อไปกระผมใบนี้แนวทางหลักหน่วยบน ก็แบ่งปัน เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง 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 แนวทางใหม่นี้ครับเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งอดีตที่แล้วสามห้าหกเจ็ด ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางคู่สองตัวด้วยแต้ม คู่สองตัวด้วยแต้ม อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ศูนย์หนึ่งสองเก้า สามแปดสี่เจ็ด ห้าหก ศูนย์สี่หนึ่งสามสองสองห้าเก้าหกแปดเจ็ดเจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งสี่สองสามหกเก้าเจ็ดแปด ศูนย์หกหนึ่งห้าสองสี่สามสามเจ็ดเก้านะ เด่นคู่ล่าง เด่นคู่ล่าง ต่อไปครับผมใบนี้ สิบหน่วย ครบสิบหน่วยนะครบสิบหน่วย หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ แบ่งปันแปดตัวนะ แปดตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง แนวทางที่แล้วผ่านหกหนึ่ง หกหนึ่ง ต่อไปครับผมใบนี้ แนวทางสิบล่าง ก็แบ่งปันสองตัว หกศูนย์ หกศูนย์ แนวทางที่แล้วหกศูนย์ เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันหกศูนย์ เด่นสิบหน่วยเด่นสิบหน่วย ไปต่อกันเลยครับผมใบนี้ หลักสิบ แบบห้าตัว หลักสิบแบบห้าตัว เบ่งปันแปดสอง ห้าเจ็ดหก แปดห้าสองเจ็ดหก แปดห้าสองเจ็ดหกนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้มิดสองตัวโบนใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะ สรุปแล้วผ่านชุดหกเก้านะท่านผู้ชมหกเก้านะ ใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะท่านผู้ชมนะ ในท่านใหม่นี้ครับสองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ สองเก้าสามเก้าสี่เก้าสองแปดสามแปดห้าแปดสี่แปด สองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมอีกหนึ่งแนวทางสิบหน่วยบน แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ก็แบ่งปันห้าตัวนะ สิบหน่วยบนสิบหน่วยบน แบ่งปันห้าตัว สิบหน่วยบนห้าตัวต่อไปครับผมสองตัวบนตรอง อดีตที่แล้วหลุดไปในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้ว สองศูนย์สองหนึ่งสองสองสองสามสองสี่สองเจ็ดสองเก้า ก็ไล่ไปนะท่านผู้ชมนะก็ไล่ไปนะ ต่อไปครับผมใบนี้เด่นสิบหน่วยเด่นสิบหน่วยสองสามสี่แปด สองสามสี่แล้วก็ แปดนะท่านผู้ชม สองสามสี่แปด ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง ร้อยสิบหน่วยสามตัวสาม ทีเจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์นะ เจ็ดแปดศูนย์เจ็ดแปดศูนย์ ไปต่อครับผมใบนี้ ใบนี้ครับหลักหน่วยล่างหลายสูตรชูน หลายสูตรชูนสองสามเจ็ด สองสามแล้วก็เจ็ดนะ สามตัวสามตัว สองสามเจ็ด ต่อไปครับผมใบนี้ชูน แนวทางชูน ร้อยสิบหน่วยนะสกายอดีตที่แล้วชูนเก้า อดีตที่แล้วชูนเก้าผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม เบ่งปานชูน สามชูนสามตัวเดียวนะ ชูนสามตัวเดียวตัวต่างก็คือสี่หนึ่งแล้วก็ สี่หนึ่งแปดหนึ่ง สี่หนึ่งแปดหนึ่งนะท่านผู้ชม ต่อไปกระผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางสิบล่าง ชุดเดียว อดีตที่แล้ว ผ่านนะท่านผู้ชมอดีตที่แล้วผ่าน ในท่านใหม่นี้กระผมแบ่งปันอีกแล้วแบ่งปันเก้าเจ็ดนะแบ่งปันเก้าเจ็ด วิ่งสิบล่างตัวเดียวเก้า เน้นเก้าเจ็ดนะเน้นเก้าเจ็ดนะ ต่อไปกระผมใบนี้เอ้ย ก็แบ่งปันในทันคู่สองตัวคู่สองตัว สองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์ สองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์นะ ต่อไปกระผมใบนี้แนวทางเด่นบนล่าง แนวทางเด่นบนล่าง ก็แบ่งปันสองสามเจ็ดแปดนะสองสามเจ็ดแปด อดีตผ่านนะอดีตผ่าน แบ่งปันสี่ตัวเด่นบนล่าง ท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยนะยินดีด้วยเนาะ ต่อไปครับผม คู่ตดบูนไม่ชุนนะจากหลายแนวทาง จากหลายแนวทาง รวมตัวห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ หกคู่นะ หกคู่ หกคู่ ต่อไปครับผม เน้นล่างตรอง สี่สาม เจ็ดสาม สี่สาม แล้วก็เจ็ดสาม เน้นล่างตรองนะท่านผู้ชมนะ ต่อไปครับผมใบนี้ หลักหน่วยบน เบ่งปัน บางครั้งชนหลายตัวบางครั้งชนหน่วยตัว ในทันใหม่นี้ครับห้าหกเจ็ดแปดเก้า ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็เก้านะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ยังไงก็ขอบคุณนะขอบคุณอย่างมากนะ ถ้าว่าชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม